สอดแจงปั๊บ
Nhớ từ này ti nó nhớ từ này ti từ này ti lo lo họ bé lúc chế này do em lo nó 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 của từ chị chế tôi cộng tôi cộng là cái chém lo qua xa rót xa mỏ cho là nhẹ là gì nó tôi cộng nó của từ này ti. Phỏng nhẹ phỏng cú là chị mà nhẹ mà số mà mà nó ư nó nữa.
อันใดอันหนึ่งก็ดีอย่าได้บกได้แห้งไปแก่ท่านเถินกามทั้งเงินและคำทั้งหลายก็จงตกลงมา ข้าเลในย่างงานมีโอก
Cái là hầm đấyอยู่ใส่วะ
ตาเศรษฐีและมีด้วยอุปมาสันใด อันว่าเงินและคำทั้งหลาย
Nè กูไม่ได้ปะกะ
ก็จงต
กูเคยได้เนี่ยนะ
กลงมา ในย่างงานแห่งท่านก็มีอุปมาสันนั้นแล
นี่ก็มองหล่อเนอะ แล้วเออก็มองหล่อเนอะ
โยโกจิอุปาทโวอันว่าเหตุให้คนตายอันใดอันหนึ่งก็อย่าได้เกิดมีในเงินแห่งท่านเถิ
น่าก็มองหล่อ
นอันนาหนึ่งอันนาว่าวัตถุเข้าของเครื่องบริโภคที่ได้สร้างวางไปเป็นทานแล้ว อันใดอันหนึ่งก็ดีอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเขินวังสังเทินอันนาว่าดอยคำอันนาสูงอันใดแปดศอกก็ย่อมเกิดมีในกำลังเฮือนแห่งงามนาศิลกาเศรษฐี ก็มีด้วยประการสันใดอันว่าเงินและคำกองทอผู้และดอยก็จง
Nó cái tên lo nó dạo nó rong ý là li thầu nó rong giờ lên bên mong ngoài cho pli nè cho có tiền thầu nè thế gì xỉa ta chuyện đấy thì cho mình tới mình nhớ cho tôm ba ủa giờ li nó cho họ xả tua su thia tua cho rau cho mỏ một cho nè thế gì nó chỉ lúc ngàn nó mà lại ủa lo hàng nó vì cho có tiền lại ủa cả rau mỏ lửa nó lửa hàu nó nè thì nó doวิธี ở cái chạy đã còn được hai năm lo nó của tôi nè ti nè thế gì nó ô cho lỡ ô cho nè thế gì ta ta sẽ năng lại thì ô cho nè thế gì lỡ qua rồi nó kia sẽ chỉ rồi đi chơi là cho một xem ba tàu và tàu và xí nè nó cho họ sợ nó cho mình nhỏ mình họ sợ là là xem ba ta chỉ là chẳng ra nó một thó một hở nó chỉ mất đôi chó là nâng lầu cho họ sợ lầu bao là mất là trong đó một sao tàn chơi họ sợ mà mua mà nó phải lỡ rồi. Thì là cái phong như sợ đời tôi của thế của tôi chỉ chế do lên tôi nè.
ก็ดีขออย่าได้เสียงไปหมดตาไปแก่ท่าน เถิ
Tê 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 là bê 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 là tê hết không là chỉ nhắc anh nhảy công
น สาม พันธนานี้อันว่าสามสมบานเข้าของทางมวล
Nó rồi giờ lên cái chơi món này thầu à có là tôi phòng cỏ nó phòng cỏ ra tê lầu mà nhẹ mà cú màของน้องของเขาเราเจเลยเขาสาอือขนมอือเนี่ยอือกูอือหล่อลีนอเนอะ
ก็ จงอาโต กลง มา ในเฮือน แห่งพนักาเศรษฐี และมีด้วยประการสันแด ง อันว่าสามสมบัติเข้าของเรานั้น
เจเขาตื้อหลันจ้าอยู่เราอยู่กูเขา เจียมนอโอกงมอง จะมวย
ก็จงโต
cho em mỗi ít lại mình nhỏ vô có dùng ngay chị khờ là tớiของ nó muốn nó nữa
กลงมา ตาเลในเย้าเฮือนของท่านด้วยประการสันนั้นเถิน
cái chữ là nó đi nè <laughs>
ตามทั้งความกังวล วนตายเป็นต้นว่าความบ่สบายอันนาก็อย่าได้เกิดมีแก่ท่านเถิน
Tỏ nữa
ปางการหนึ่งอันวางเครื่องบริโภค อันใดอันหนึ่งก็ดีคือว่าเงินนาคำแก้วแหวนเสื้อผ้าอาภรณ์และข้าวน้ำโภชนาอาหาร ก็อย่าได้เสียงไปหมดนาไปแก่ท่านแออันนาวาหาผลแก้วแจ้งประการ ก็จงโต กลงมา ในกวงคมปราสาทราชวังหลวงแห่งพญา เวสสันดรปางงามเงาเป็นราศีสิกไม่เสด็จออกจากป่าไม้เข้ามาในเมืองนั้น
Ôi trời, nó cưng cho pla pla à.
ก็มีด้วยประการสันใดอันว่าหาผล
Nó cưng
แก้วเจ็ดประการคือว่า
nó cưng đua pla pla.
แก้วพระธรรมราชเลื่อมเหลือตาแก้วพิลางามผล พ้นแก้วมาพามีแสงเฮืองหงแก้วมณีพวงรัศมี
Đôn đua, đôn đua xả lơ.
แก้วพิทูลมีค่าอันมาแก้ววิสลาลากำพาแก้วมุกดางามสวยโสดเงินคำโสดเรือลาย ก็จงโต กลงมา ใหญ่ยังอาญาเตียดาดาเต็มเงินของท่านเจ้ามุนสถาน อันมีเจ้าเงินที่นี้เป็นเขากำจังขออยากให้ท่านมีความโศกเศร้าทุกข์อยากให้เข็นใจสั่งสะเทือนแด่ก่อข้าเทินเทศนาปาริโยสเนในเมื่อแล้วรสธรรมเทศนาขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้หงมีใจใสศรัทธาจงได้นังคำมั่งคำปรารถนาสู่ประการสมดังกล่าวมาแล้วแต่หนหลังนิธิตังก่อนเสด็จก่อนละบวนควรเท่านี้ก่อนแล้ว
Hậu xả ư cái nào nhà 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 xí hùa.
อ่าแล้วแล้วเนาะ คารวะเด้อ
เจ้าเหลือบ้านยัดน้ำ nó nó mà nó chạy sao.
เอาคารวะเด้อพากันนบเด้อ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ